โลชั่นโซชูพี่น้องคะ ขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องโลชั่นทาแล้วขาวจริงๆพี่น้องแต่ก่อนแพ้วบ่เคยใส่ดอกพี่น้องใช้กับน้องเน็ตกาแฟ น้องเน็ตกาแฟใส่เอานั่งอันนี้คือขาวแท้ ไปว่า น้องเน็ตกาแฟขาวมากพี่น้องคะเออมาที่นี่แพ้วก็เลยว่าเอ้ามันใส่แล้วมันขาวอีหลีบ่แพ้วว่าเออมันตัวบ่นั่งอันนี้เพราะว่านางเน็ตกาแฟตะกี้นางก็บ่ได้ขาวเด้อืมก็เลยว่าเห็นนางอัน ใส่แล้วก็นั่งโฆษณาก็เลยว่าเอ้ยมันใส่ดีอีหลีบ่ก็เลยเอามาใส่เบิ่งพี่น้องเบิดหลายขวดแล้ว นี่ อันนี้ก็เบิดแล้วเบิดหลายขวดแห้งพี่น้อง นี่บ่เบิดเนี่ยปั๊มบ่ลงแล้วเบิด อืมเบิด เบิดใส่เบิดเป็นโหลแล้วพี่น้องคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องดูแลผิวพรรณเป็นพิเศษนะคะคุณแม่ก็ใส่ได้พี่น้องคะคนทั่วไปก็ใช้ได้นะคะทาเช้าเย็นหลังอาบน้ำใช้ได้ทาเช้าเย็นหลังอาบน้ำพี่น้องทาเลยต่วยเลยพี่น้องคะแล้วใส่เห็นผลจริงนะคะใช้ต่อเนื่องแล้วจะขาวขึ้นจริงนะคะอืมขาวขึ้นจริงๆอีหลีกิ้งกิ่งพี่น้องคะนี่
คนเบิด คนเบิดเต็มใช้ได้ปะ
โลชั่นโซชูนะคะขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทโซชูนั่นแหละว่าอย่างกับซาเนี่ยโซชูนี่แหละขวดสีชมพูนี่ขวดสวยๆนี่พี่น้องคะแล้วผิวมันจะขาวขึ้นตามลำดับพี่น้องคะจากคนผิวซ้ำนี่ก็จะขาวขึ้นจังสินะพี่น้องอืม
โซชู
โลชั่นโซชู โลชั่นโซชูพี่น้องอืม ไปหาซื้อมาใส่พี่น้องคะเขาบ่ได้ขายเด้อบ่ได้ขายแต่ว่า ตัวแทนเพิ่นขายบุหลาน้ำลานค่ะนี่ตัวแทนเนี่ย บ่ต้องมาถามซื้อน้ำเพราะว่าแพรวพราวบ่ได้ขายนะคะแพรวพราวไม่ได้ขายนะคะโลชั่นโซชูนะคะพี่น้องป้องไปเอาก็บอกให้เศร้ากดหนึ่งอยู่เธอ อืม
เพลงหนึ่งเสียงเราอีหลีแหละเธอคนลุกคนลุกไปถ่ายรถ
ใช้ดีใช้ดีจริงๆ อืม ถ้าก่อนนอนทาหลังอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงพี่น้องทาให้สม่ำเสมอทาทั้งตัวทาทั้งดากทาทั้งนมทาทั้งขี้ตะแลนะคะทาทั้งอะไรก็ว่ากันไปนะคะแพ้ท่าเบิดเด้ทาเบิดเพราะว่าเจ้าของเป็นคนเป็นคนขาวนะคะแพรวไม่ใช่คนขาวนะคะมันเป็นคนขาว แต่ว่าเราอาศัยว่าเราใช้ครีมนะคะ เฮาใส่ครีมแล้วเฮาดูแลผิวพรรณของเฮานะคะมันก็เลย ขาวใสขึ้นนะคะคือปกตินี่คนจิหูจักแพรวผ้าแบบว่าแพรวบ่ได้ขาวนะคะตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะคะ อืมบ่ได้ขาวแหล่คืออย่างนี้แต่เป็นเด็กหน่อยแหล่ แหล่พี่น้องอืมขาวขึ้นใสขึ้นย้อนนี่ล่ะโลชั่นโซชูนะคะ บ่บ่มีแจกข่อยก็ซื้อคือกันไม่ได้ขายแจกฟรีแล้วค่ะว่าซั่น อันข่อยบ่มีแจกแล้วก็บ่มีขายนะคะเพราะว่า อ่าข่อยก็ซื้อเข้ามาคือกันเว้าสู่ฟังพี่น้องเว้าสู่ฟังว่าใช้ดีอีหลีนะคะเพราะว่าวันนี้ก็มีคนมาถามซื้อกับแพรวพราวแต่ว่าไม่ได้ขายเด้อ